ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนนะทุกการกดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถตามไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับสำหรับใครนะครับที่จะสุ่มสกินของนาคอระดับ Mythical นะครับที่เข้ามาล่าสุดแล้วก็สามารถตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับก็สรุปรายละเอียดกิจกรรมไว้ให้หมดแล้วนั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะทุกคนนะก็เป็นกิจกรรมที่ ไม่เคยเล่นเลยดีกว่านะครับเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือนี่เลยนะครับกิจกรรมนะครับปั๊มโทเค็นแลกสกินนะครับเปิดเครื่องผลิตนะครับผมลดราคากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฟรีหนึ่งครั้งแลกรับสกินกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบสกินนะครับกิจกรรมนี้เนาะถ้าเกิดดูจากป้ายตรงนี้นะครับมันจะเป็นตั้งแต่วันนี้เนาะก็คือวันที่สิบสามจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนหนึ่งนะครับแต่เพื่อนๆดูข้างบนนะครับจนตั้งแต่วันที่สิบสามวันนี้นะครับจนถึงวันที่หนึ่งเดือนสองนะครับเราต้องเข้าไปดูในกิจกรรมเท่านั้นเนาะเราถึงจะรู้ได้ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมาถึงวันไหนนะครับเราจะได้ลองคำนวณได้ถูกนะครับเรามาดูกติกาเลยครับผมระยะเวลากิจกรรมนะครับสิบสามธันวาคมสองห้าหกเจ็ด สิบเอ็ดโมงจนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดตอน สิบเอ็ดโมงเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะก็กิจกรรมนี้ยาวต่อเนื่องจนถึงวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนั่นเองนะครับขอมาดูรายละเอียดกิจกรรมตรงนี้กันสักนิดนึงก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าเอาจริงผมก็ลองทดสอบมาในรหัสสำรองหลายๆครั้งแล้วนะครับแต่เอาจริงมันก็ เอาจริงผมบอกตรงๆเลยผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกิจกรรมนี้แบบละเอียดเนาะว่าแบบเอ้ยมันเล่นแบบไหนแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่าให้ทุกคนลองดูแล้วทุกคนลองตัดสินใจแล้วกันผมแค่จะมาลองรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนั่นเองนะครับกดผลิตโทเค็นนะครับเพื่อรับโทเค็นทันทีนะครับพร้อมผลิตโทเค็นทุกๆวันนะครับเป็นเวลาสิบสี่วันนะทุกคนนะก็อย่างที่บอกนะกิจกรรมมันนานนะทุกคนนะมันก็เลยใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับใช้คูปองเพื่อเริ่มผลิตนะครับผลิตครั้งแรกเนี่ยรับฟรีนะครับเราผลิตโทเค็นจะสูงขึ้นหากใช้คูปองมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคหากเลือกผลิต rate ต่ำกว่าหรือเท่ากับ rate เดิมเนี่ย rate ผลิตจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับและเวลาผลิตที่เหลือจะไม่ถูก reset ด้วยนั่นเองนะครับต่อไปครับผมหากเลือกผลิต rate สูงกว่า rate เดิมนะครับ rate ผลิตจะเปลี่ยนเป็น rate ใหม่ที่สูงขึ้นนะครับและเวลาผลิตที่เหลือจะถูก reset ก็คือเหมือนกันเริ่มใหม่นั่นเองนะครับทำให้เราแบบได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมนะแล้วก็กดรับโบนัสโทเค็นเมื่อกดเอ่อเมื่อกดผลิตนะครับยกเว้นผลิตฟรีจะไม่ได้นะสามารถรับได้อีกครั้งเมื่อเวลาถอยหลังหมดและกดผลิตอีกครั้งถึงจะได้รับใหม่นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็นี่นะครับโทเค็นเพื่อแลกรับสกินที่ต้องการนะครับสกิน limited ส้มเนี่ยจะถูก refresh ทุกๆสิบสี่วันนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ถ้าเกิดเอ่อทุกคนคิดดูดิถ้าเกิดหมดวันที่หนึ่งเดือนมกราคม สิบสี่ วันมันก็หมดแล้วอะ <laughs> จะ refresh ใหม่ทำไมนะครับ เออ มันก็ต้องยาวจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มันจะได้มีเวลาเล่นกิจกรรมนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ โอเค ขออนุญาตมาดูกติกาตัวนี้แบบละเอียดอีกสักทีหนึ่งนะทุกคนนะ ทุกคนจะได้เข้าใจไปพร้อมกันนะครับ กดปุ่มเริ่มผลิตโทเค็นเพื่อใช้แลกรับรางวัลทันทีนะครับผมนะ เมื่อกดผลิตเนี่ยผู้เล่นจะได้รับโทเค็นจาก สอง วิธีนะครับหนึ่งครับผมได้รับโทเค็นตามจำนวนคูปองที่ใช้ทันทีนะครับสองนะครับสุ่มรับโทเค็นเพิ่มจากการผลิตทุกๆวันนะครับเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันนะครับตาม rate ที่ผลิตนะครับยิ่งเราใช้คูปองมากเท่าไหร่เราก็จะได้ยิ่งผลิตโทเค็นมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ
Richman Shop ROV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin มาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบาย มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับผมนะก็มาดูสกินกันก่อนแล้วกันนะครับผมนะซึ่งสกินเนี่ยในรหัสนี้ผมมีค่อนข้างเยอะแล้วเนาะแต่ส่วนใหญ่นะครับผมนะมันก็จะตันประมาณ พันสองร้อย เนาะสำหรับสกินของ Ultimate นะครับสกิน Limited ส้มเนี่ยก็น่าจะประมาณ ห้าร้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีหลากหลายสกินนะครับทุกคนก็ลองมาดูได้นะครับผมนะอ่ะวิธีการนะครับเรากดตัวนี้ก่อนผลิตนะครับเราจะสามารถผลิตฟรีได้หนึ่งครั้งนะทุกคนนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับนี่เรากดฟรีไปก่อนนี่ทุกคนนะฟรีหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้รับห้าโทเค็นนะครับแล้วก็อีกสิบวิเนี่ยเราจะสุ่มนะครับก็คือ สามถึงแปด โทเค็นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดไปก่อน นี่เรากดยืนยันปุ๊บเราจะได้เด้งมาแล้วห้าโทเค็นแบบนี้นะครับและที่เนี้ยมันจะนับถอยหลังเห็นไหม เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งปึ้งนี่ทุกคนนะมันก็จะเด้งมาอีกว่าเราจะสุ่มนะครับอ่ะอย่างเช่นอันนี้เราสุ่มมาได้ห้าโทเค็นนะครับผมนะเราอาจจะกดรับไปเลยก็ได้นะครับหรือยังไม่กดก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าผมไม่รู้เนาะว่ามันเล่นแบบไหนผมก็เลยกดไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับนี่ทุกคนมันจะมี rate แบบนี้ครับอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะได้เยอะนะครับทุกคนมันจะมี rate เห็นไหมสิบคูปองนะครับคือเราใช้สิบคูปองต่อวันเนี่ยเราจะได้โทเค็นสิบเลยทันทีแล้วต่อวันเนี่ยมันจะผลิตได้เอ่อศูนย์ถึงสามนะครับมันก็มีโอกาสที่จะได้ศูนย์เหมือนกันนะแล้วก็ถ้าเกิดใช้สามสิบเนี่ยทุกคนนะก็จะคือใช้เราจะได้สามสิบโทเค็นแล้วก็ผลิตต่อวันเนี่ยศูนย์ถึงห้านะครับแล้วก็เก้าสิบคูปองนะครับจะได้เก้าสิบคูปองเอ้ยจะได้เก้าสิบโทเค็นทันทีแล้วก็จะผลิตนะครับตั้งแต่สองจนถึงสิบต่อวันนั่นเองนะครับแล้วก็นี่สูงสุดนะครับหกร้อยแปดสิบคูปองนะครับเราก็จะได้โทเค็นหกร้อยแปดสิบทันทีนะครับพร้อมกับผลิตต่อเนื่องนะทุกคนนะสิบห้าโทเค็นจนถึงสามสิบห้าโทเค็นต่อวันเป็นระยะเวลาต่อเนื่องสิบสี่วันจะได้ทุกวันนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเออผมก็แบบเอาจริงผมไม่ค่อยมั่นใจนะแต่ผมจะลองเอาตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมนะซึ่งนี่ทุกคนสองร้อยห้าสิบโทเค็นเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะอ่ะผมเอากลางๆละกันสองร้อยห้าสิบโทเค็นเพราะว่าผมไปเจอซื้อหนึ่งสกินที่ผมอยากได้พอดีผมจะได้แลกเลยเนาะกดยืนยันไปโอเคนี่ทุกคนนะมันจะได้โทเค็นมาแบบนี้เนาะสองร้อยห้าสิบโทเค็นนะครับแล้วเครื่องเนี่ยจะสามารถผลิตนะครับห้าถึงสิบห้าโทเค็นได้ต่อวันนะครับนี่ทุกคนนะก็คือมันจะมีนับถอยหลังอยู่เหลือเวลาอีกผลิตอีกสิบสามวันเราก็คือเราจะได้ตั้งแต่แบบห้าจนถึงสิบห้าเนี่ยเป็นระยะเวลาสิบสามวันแบบฟรีๆเลยนะไม่ต้องทำอะไรแล้วก็เหมือนกับ
ลงทุนไปครั้งเดียวนั่นเองนะครับผมนะแล้วเนี่ยชั่วโมงเนี่ยมันก็จะนับถอยหลังอยู่อย่างเช่นตรงเนี้ยเราต้องรอนะทุกคนนะรอจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับผมนะเวลาเวลาตอนที่ผมเริ่มผลิตเนี่ยเราถึงจะสุ่มรับได้นะครับว่าเอ้ยเราจะได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับบางทีอาจจะโชคร้ายหน่อยได้ห้าบางทีอาจจะโชคดีหน่อยได้สิบห้านั่นเองนะครับและตรงนี้เขาบอกไว้เนาะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยกันสมมุติว่าเราจะเอาต่ำกว่านะครับผมนะทุกคนอ่ะสมมุติว่าผมเมื่อกี้ผมเอาสองร้อยห้าสิบไปแล้วสมมติว่าเอ้ยผมอยากได้อีกว่าทุกคนเราสามารถกดซ้ำได้นะทุกคนเนี่ยสองร้อยห้าสิบต่อวันนะครับเราก็สามารถลองคำนวณดูได้นะทุกคนนะสำหรับตรงนี้นะครับแต่ผมแบบเอ้ยมันมันมันแบบนี้อยากได้อยากได้เพิ่มอีกสามสิบอ่าเดี๋ยวผมลองกดได้ดูนะครับตรงนี้เราจะได้แค่สามสิบนะแต่ว่าไอ้ศูนย์ถึงห้าต่อวันเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ย มันจะได้สามสิบแบบนี้นะครับที่เราได้มาฟรีๆนะครับแต่ไม่ฟรีหรอกเพราะเราเสียคูปองแต่ว่าเวลาผลิตต่อวันเนี่ยมันจะเอ่อเท่าเดิมนะครับเท่ากับของแพงที่เราเสียไปนะครับแล้วก็เวลาเนี่ยจะไม่เปลี่ยนด้วยนะครับก็ยังคงเป็นเวลาเดิมอยู่เนาะก็คือเหลืออีกห้าสิบแปดนาทีแบบนี้นั่นเองนะครับแต่วิธีการทำให้เราเปลี่ยนนะทุกคนนะก็คือเราจะต้องกดราคาที่มันสูงขึ้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นเนี่ยสามร้อยเก้าสิบคูปองนะครับหรือว่าหกร้อยแปดสิบคูปองไปเลยนะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองแบบสามร้อยเก้าสิบคูปองแล้วกันนะครับอ่ะแบบนี้นะครับผมนะกดไปปุ๊บเราจะได้สามร้อยเก้าสิบคูปองทันทีแล้วแล้วผลิตเนี่ยมันจะเป็นสิบ ถึงยี่สิบโทเค็นต่อวันนะแล้ว reset เวลาทั้งหมดด้วยนะครับนี่ทุกคนอันนี้คือผมได้มาแล้วสามร้อยเก้าสิบปกีเนาะแล้วก็นี่ทุกคนเวลาเริ่มใหม่นะครับเห็นไหมเหลืออีกสักห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเอ็ดวิแล้วเอ่อโทเค็นต่อวันที่ผลิตได้เนี่ยก็คือสิบจนถึงยี่สิบนั่นเองนะครับผมนะสำหรับเอ่อตรงนี้นั่นเองนะครับและตรงนี้โทเค็นผมก็มีหกร้อยแปดสิบแล้วก็สามารถเอามาแลก skin ตรงนี้ได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมลองคำนวณดูแล้วกันนะครับ skin Legend เนี่ยที่ผมไปลองดูเพจทิปต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบคูปองเนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองดูคำนวณเมื่อกี้แล้วกันนะครับเมื่อกี้ผมเสียไปสองร้อยห้าสิบ หนึ่งครั้งครับก็เสียไปทั้งหมดหกร้อยเจ็ดสิบคูปองนะครับผมนะสำหรับตอนนี้เนาะแล้วทีเนี้ยเราจะสามารถผลิตต่อวันได้อีกนะครับผมนะก็คือสิบจนถึงยี่สิบโทเค็นต่อวันเป็นระยะเวลาสิบสี่วันนะทุกคนนะผมขออนุญาตเอากลางๆแล้วกันแบบขั้นต่ำเนาะเอาสักสิบห้าแล้วกันสิบห้านะครับสิบสี่วันก็คือได้อีกสองร้อยสิบโทเค็นนะครับผมนะบวกกับที่มีอยู่ก็คือหกร้อยแปดสิบโทเค็นนะครับก็คือแปดร้อยเก้าสิบโทเค็นนะครับผมนะตอนนี้ที่ผมจะสามารถรับได้นะถ้าเกิดว่าผมแบบดวงแบบกลางๆนะบางทีอาจจะดวงไม่ดีบ้างบางทีอาจจะดวงดีบ้างได้เพิ่มมากขึ้นแต่ที่เนี้ยมันจะมีโบนัสอยู่ด้านบนตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเราสามารถกดรับได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมกดรับให้ดูนี่ผมได้มาอีกสิบห้าโทเค็นแบบนี้นั่นเองนะครับมันน่าจะสุ่มนะทุกคนนะแล้วแต่ดวงที่เราจะได้ไปนะครับนี่ทุกคนพอเรากดแบบนี้ไปทีเนี้ยปลดล็อกโบนัสในอีกสิบสามวันนะครับโบนัสเนี่ยมันจะไม่สามารถกดรับได้อีกแล้วนะคือมันต้องไป
รอจนกว่าเราจะเริ่มผลิตใหม่นั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นความคุ้มเท่าไหร่นะมันต้องลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนแต่ให้ตรงนี้ทุกคนลองตัดสินใจดูกันได้นะครับแต่ตรงนี้มันก็สามารถแลกสกินได้เหมือนกันนั่นเองนะครับคือมันก็แลกได้หลายสกินแหละแต่รหัสเนี้ยผมมันไม่ค่อยมีสกินไงมันก็จะมีแบบเนี่ยทุกคนเนี่ยผมก็เดี๋ยวค่อยมารอแลกสกินของ บี แจ ในราคา หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ คูปอง ถ้าเกิดว่าผมลงทุนไปแค่ หกร้อยเจ็ดสิบ แล้วผมได้สกิน บี แจ มาเนี่ยก็ถือว่าราคาไม่แย่นะก็ถือว่าเป็น rate ที่ค่อนข้างโอเคเลยโอเคครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้ดูนะครับอย่างเช่นสกินของ บี แจ ถ้าเกิดผมจะแลกเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ นะครับถ้าเกิดผมจะเอาเลยเนาะผมต้องลงทุนอีกนะทุกคนนะมันถึงจะได้นะครับก็คือต้องลงทุนอีกสามร้อยเก้าสิบนะครับผมนะบวกกับของเดิมที่ผมเสียไปแล้วเนี่ยหกร้อยเจ็ดสิบนะครับผมนะก็จะเป็นพันกับหกสิบคูปองนะครับที่เราต้องเสียไปนั่นเองนะครับเราถึงจะได้สกินของ บี เจ มาซึ่งที่มันมารอบแรกเนี่ยมันแค่หกเก้าเก้านะครับแต่ราคาเต็มเนี่ยมันพันสองถ้าเกิดบางคนไม่ได้ซีเรียสเนี่ยมันก็โอเคนะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเราสามารถรอได้นะครับรอให้มันผลิตไปเรื่อยๆนะทุกคนนะผลิตไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเอ่อตามเวลาที่มันกำหนดเนี่ยเราไม่งั้นมันก็จะไม่ได้เสียเปล่านะครับไม่งั้นก็เท่ากับว่าเราซื้อสกินไปนะครับเราไม่ได้รอให้มันผลิตนะครับมันถึงจะสามารถทำได้เนาะสุดท้ายแล้วกิจกรรมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราต้องรอนะทุกคนนะเพราะว่ามันจะได้คูปองในราคาที่ประหยัดที่สุดนะครับมันเป็นเหมาะสำหรับบางคนที่แบบรอได้นะครับผมค่อยๆเก็บไปนั่นเองนะครับเนี่ยทุกคนเนี่ยก็คือ สิบถึงยี่สิบ โทเค็นต่อวันเป็นระยะเวลา สิบสาม วันที่เราจะสามารถรับได้ สิบสี่ วันด้วยนะทุกคนนะแต่ตรงนี้ผมจะมาลองแลกให้ดูก่อนละกันนะครับผมนะก็เนี่ยถ้าเกิดวิธีการแลกนะครับเรามีหกเก้าห้าเนาะเรากดจิ้มแบบนี้ไปแล้วเราอยากได้สกินของเคนเราก็สามารถกดแลกแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมคิดว่าผมน่าจะเข้าใจไม่ผิดนะสำหรับตัวนี้นะครับผมนะถ้าเกิดผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะทุกคนนะเพราะว่าเป็นกิจกรรมใหม่จริงผมก็ยังมองไม่เห็นว่ามันจะสามารถเล่นแบบไหนให้ได้คุ้มที่สุดนะทุกคนนะไม่รู้ว่าต้องซื้อถูกและไล่ไปสูงหรือว่าซื้อสูงเลยแล้วก็ค่อยซื้อเก็บถูกๆนั่นเองนะครับตรงนี้ทุกคนก็ลองดูคลิปนี้แล้วลองตัดสินใจได้แต่วิธีการเล่นเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับผมนะของรางวัลก็ถูกส่งมาแบบนี้นะครับผมนี่โอเคก็ได้เป็นสกินเคนมาแล้วนะครับก็ลงทุนเป็นหลายอยู่นะแต่ไม่เป็นไรทุกคนโทเค็นเรายังเหลือนะทุกคนนะสำหรับตรงนี้นะครับ นี่เรายังเหลืออีก สี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลองคำนวณอีกสักทีหนึ่งถ้าเกิดได้แบบแพงสุดเลยนะแบบโดนดีจะจัดนะได้วันละ ยี่สิบ นะครับเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันนะครับได้อีก สองร้อยแปดสิบ บวกอีก สี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับก็จะได้เพิ่มมาเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า โทเค็นนะครับผมนะประมาณนี้เลยยิ่งใครมีสกินแบบขาดเหลือสกินเยอะๆเนี่ยทุกคนก็สามารถมาเอาตัวนี้ได้แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะเล็งสกินของ Ultimate ไว้อยู่แล้วก็เล็ง Ultimate ไปก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดมันขาดเหลือยังไงก็ค่อยเอาสกินตัวอื่นนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตประมาณนี้ทุกคนนะก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับ GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.